สวัสดีครับกับผม B-BIRD นะครับ แห่งช่อง spectum วันนี้เรามี item สุดฮอตของ DaJim และไข่ศิลปินฮิปฮอปในตำนาน เด็กยุค เก้าสิบ ณ ตอนนั้นที่ต้องมีอ่ะหมวกนี่เอง อ่า เราจะมีสองลายนะครับ ตามกันได้นะฮะ อ่า ปักแดง ดูเลย โอ้โห ข้างในนี่เรามีช่องทางการสื่อสาร เนี่ย item ที่เด็กยุค เก้าสิบ ต้องมี นี่เป็นไงเป็นไง อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่คือสีทอง ในอนาคตต่อไปนะครับ ในช่อง spectum นี้คุณรอติดตามกันได้เลย เราจะมี item ใหม่ๆ เด็ดๆ มานำเสนอขาย ยังไงฝากติดตามช่อง spectum กับ B-BIRD ไปด้วยนะครับ